ไอดอลถามมาว่าวิธีโกนหนวดของช่างอ้อนเนี่ยจะทำยังไง
มาวิธีโกนหนวดนะครับ
ดูวิธีโกนหนวดเนี่ยผมจะใช้โฟมตัวนี้นะครับ
ครับ
โฟมนี่บีบออกมา
ครับ
บีบโฟมออกมาแล้วเราก็มาทา
วิธีโกนหนวดนะครับ
ครับทาหนวดเนี่ยวิธีทาวิธีโกนหนวดแบบง่ายๆเลยนะครับ ดูนะครับ เอาโฟมมาทาหนวดก่อนอย่างนี้ครับเนี่ย
ครับ
นี่ทาอย่างนี้ครับเอาดึงเข้ามาใกล้ๆชัดๆให้เห็นชัดๆไอดอลเขาถามมา
อืม
ถามว่าวิธีโกนหนวดอาจารย์อ้อนไม่เคยถ่ายทำให้ดูเลยว่างั้น
ครับ
ทีนี้วันนี้ถ่ายทำแล้วเพราะว่าผม มีขากล้องที่ดีครับมือกล้องที่ดีสัมภาษณ์ได้เลยนะครับ มือกล้องผมอย่างดีเลย
ครับ
มือกล้องผมมาจากไหนครับ
อันนี้มือหนึ่งนะครับ
เออมือกล้องมือหนึ่ง
เพราะมีมืออยู่ข้างเดียว
มีมืออยู่ข้างเดียว
<laughs> มือหนึ่ง
<laughs> ดูนะครับ
วิธีโกนนะครับวิธีโกน
มือหนึ่ง ดูนะครับ ยืนฝั่งขวาโกนหนวด ยืนฝั่งขวานี่โกนหนวด ดึงหนังให้ตึงแล้วก็ทำอย่างนี้
ต้องดึงให้ตึงนะครับ
ครับนี่ ยืนอยู่ฝั่งขวานะโกนหนวดนะดูนะ
ครับ การโกนต้องอยู่ฝั่งนั้นถ้าคนถนัดมือขวานะอันนี้
อยู่ฝั่งขวา ก็มายืนอยู่ซ้าย
ครับ อันนี้ถนัดมือขวาก็ยืนฝั่งนั้นแหละถูกแล้ว
อันนี้มือซ้ายยืนฝั่งโน้น
ครับ
ครับ
ถ้าถนัดอีกฝั่งหนึ่งก็มายืนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ครับนี่ดูวิธีนะครับ
ดึงให้ตึง
จมูกนี่เราต้องแตะให้เขานิดนึง
แตะตรงจมูกนะครับ
ก่อน แล้วก็เอานิ้วมือนี่กรีดหนังให้ตึงอย่างนี้เป็นเทคนิคการโกนหนวดผมไม่เคยสาธิตสักครั้งเลย
ครับ ครับ
มีไอดอลถามมาว่าอาจารย์อ้อนได้แต่ตัดผมไม่สาธิตวิธีโกนหนวดให้นี่ดูนะครับ
ครับ
โกนแล้วมันจะเกลี้ยงเลยเห็นไหมครับนี่แตะปลายจมูกไว้นิดนึง
ครับ
แล้วก็โกนเบาๆขยับขยับอย่างนี้เนี่ย
ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้เช่นกันดูนะครับ ยืนกับฝั่งขวาแต่ว่าโค้งมือนิดนึงนะโค้งมืออย่างนี้
ครับ
นี่ให้ดูชัดๆเลย
ลงมือนิดนึงนะครับ
ครับนี่ให้ดูชัดๆเลย
ครับ
แล้วมาฝั่งนี้เราพลิกมือนี่ พลิกอย่างนี้นะ
เราพลิกอย่างนี้นะ
ตอนแรกมันโค้งอยู่อย่างนี้เนาะ
ครับ
เราพลิกขึ้นนิดนึงนี่ดูนะครับ
พลิกนี่จะเผ็ดไหมครับ
พลิกนี่มันพลิกหงายพลิกคว่ำถ้าพลิกเผ็ดเนี่ย
ไม่ใช่พริกที่แดงแดงเขียวๆนะ
วายพลิกแดงๆเขียวๆอ้าปาก อย่างนี้เลยครับ
<laughs> ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ
อันนี้ปากเขาจะหัวเราะคนจะหัวเราะอดไม่ได้
<laughs> อย่าเพิ่งขำนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยว
เขาจะหัวเราะ
การโกนจะลำบากนะ
ถ้าหัวเราะมันจะมีแดงๆออกมา
ครับ
มีแดงๆออกมา
มันจะเป็นอะไรนะ
ครับ เป็น
เหล้าสาเกหรือเปล่า
อุบัติเหตุนี่
อุบัติเหตุใช่
ดูนะครับโกนหนวดยืนฝั่งขวาแต่มาดูโกนเขา
โกนเขา
โกนเขายืนฝั่งซ้าย ดูนะ
ครับ
เอาชัดๆเลยนะครับเอามาใกล้ๆเลยครับ
ครับเอาชัดชัดชัด
นี่
ชัดเลย
โกนเขายืนฝั่งซ้ายลากผ่านกลางปลายคางจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้
ครับ ครับ
ดูนะครับนี่คือวิธีโกนหนวดเอาให้ชัดๆเลยช่างอ้อนไม่เคยสาธิตสักที
ครับ
นี่ดูนะครับแล้วก็เอียงมีดลงนิดนึงแล้วก็ดึงดึงดึง
มีดกี่องศาครับ
มันคำนวณได้ว่า30 20 30 10
กี่ละติจูดครับ
25 ละติจูดในหนึ่งวงกลมคำนวณให้ยืนให้ได้ว่า
ครับ ครับ
นี่ความโค้งของมันเห็นไหมครับ
ความโค้งของมัน
คำนวณแล้ว
square root ที่เท่าไหร่ครับ
square root แล้วก็บวกซิกมา1บวกซิกมา2
ซิกมาสองเอาอาจารย์อ่อน
มันคำนวณไม่ได้คือมันไปตามซิกมา
คำนวณไม่ได้เลยนะครับไอ้นี่เรื่องนี้ยังไม่มีการคำนวณคือกะประมาณการ
ประมาณการถูกต้องถูกต้องครับอันนั้นเอาไปเลย
ประมาณการ ยังไม่มีการคำนวณ
ครับอันนั้นถูกต้องครับ
คำนวณเป็นตัวเลขแบบอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อย่างเงี้ย
ไม่ได้ยังไม่มีแต่เรากะเอากะเอากะเอาคำนวณเอา
จะยังไม่ได้ ครับ กับคำนวณเอานะครับผม
ทีนี้พอเราโกนคางเสร็จเรามายืนข้างหลังนะครับนี่
ครับ ครับข้างหลังเพื่อ
เพื่อจะโกนปลายคางตรงนี้ตรงริมฝีปาก
ครับต้องริมฝีปากนะครับ
โกนตรงริมฝีปาก
ต้องอย่างนี้เลยนะครับ
ต้องอย่างนี้เลยครับมาใกล้ๆเลยครับมันจะได้ชัดๆเลยเห็นขนอ่อนเห็นอะไรด้วยนี่
มาใกล้ๆมาใกล้ๆครับ
นี่ชัดๆอย่างนี้นี่
ครับ
โกนปลายคางเนี่ยเอามือแตะหนังตึงนิดนึง
ครับ
อย่างนี้นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับโกนหนวด
โกนหนวดนี่เสร็จ
เสร็จแล้วครับเนี่ย
แล้วต้องเช็ดอะไรยังไงบอกวิธีการเลยครับ
ส่วนกันหน้าอะไรนี่ไม่ต้องเราเอาแค่โกนหนวดให้ดูเฉยๆดูเป็นแบบอย่าง
ดูเป็นแบบอย่างเนาะ
ส่วนงานบริการเรายังไม่ทำให้ดู
งานบริการเป็นอีกคลิปหนึ่ง
ครับแค่นี้แหละครับเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์